ก็ก็อาจจะมีนาๆนะครับหลายๆท่านนะครับ อาจจะสงสัยว่าใช้เหยื่ออะไรตกนะครับ ทุกคน นี่ครับ ผมก็จะบอกนะ นี่ จะเป็นลูกปลาแบบนี้นะ เนี่ยเป็นพวกปลาขาวแบบนี้นะครับ ใช้ตกนะครับ เราก็เกี่ยวตกเลยนะครับ แต่ว่าปลานะครับ เราต้อง แช่ให้มันมี ถังแช่แบบนี้นะครับ เพื่อให้ปลามันสดนะทุกคน เพราะว่าปลากายมันกินพวกของสดๆนะครับ พวกปลาเล็กเราต้องสดนะครับ ทุกคน ก็ได้มานะครับ ก็จะเป็นตะกร้อตะข่ายนะครับ ใช้ตกนะครับ อันนี้ก็ประมาณสามเซนอันนี้ก็สองเซนครับ ปลาอยู่ที่ อ่าส่วนปลาเนี่ยอยู่ที่ อ่าขนาดของปลาเลยนะครับ แล้วก็แล้วแล้วก็แล้วแต่อ่างนะครับ บางอ่างมันกินตัวเล็กนะครับ บางอ่างมันกินตัวใหญ่นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ผมช่วงนี้ก็เริ่มเข้าแล้วนะปลากายเริ่มกินแล้วโอเคนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับผม ได้ขึ้นมาแล้วนะครับไซส์น่าจะสองได้นะผมว่าตัวนี้เนี่ย ปลากายเนี่ย ถ้าตัวใหญ่นะครับ จุดของมันจะเล็กนะเนี่ย แต่ถ้าไอตัวเล็กจุดมันจะใหญ่นะครับ มันจะยิ่งตัวใหญ่จุดมันยิ่งเล็กนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสองได้ครับผม ก็เป็นอ่างเก็บน้ำน้อมเกล้านะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับปลากายเริ่มเข้านะครับ สายล่าปลากายนะครับ มาเช็คให้เรียบร้อยครับผมปลากายเข้านะครับผม โอเคนะครับ อ๋อแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทุกคนอ่านาๆท่านไหนนะครับที่ชอบตกสวายนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ หมายอ่ะหมายนี้นะ ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำน้อมเกล้านะครับ สวายมีตัวขึ้นนะทุกคนนะครับ ผมไม่ใช่สายสวายนะ ผมไม่เคยตกสวายเลย ส่วนมากผมจะเป็นสายชะโดแล้วก็ปลากายประมาณนี้นะครับ แต่ที่นี่สวายขึ้นดีนะขึ้นเห็นเห็นตัวเลยนะไซส์ก็ประมาณสามถึงสี่โลเลยนะดีไม่ดีมีแปดถึงสิบโลเลยแหละ ที่มันขึ้นนะผมนั่งอยู่ดูอยู่นี่นะโอ้โหขึ้นแบบ เป็นฝูงเลยนะมันน่าจะมีฝูงหนึ่งก็น่าจะมีห้าหกตัวประมาณนี้แหละ ก็เรียกว่าฝูงได้นะห้าหกตัวนี่ผมว่านะเออเรียก น้อมเกล้านะโอ้โห ปลาเยอะเหมือนกันนะที่นี่ผมบอกเลย ก็นั่งดูรถวิ่งผ่านนะเป็นสะพานขึ้นนะครับ แล้วนานๆทีก็จะมีรถไฟวิ่งครับ ประมาณนี้ทุกคนนะครับ แต่ผมก็ได้มารับหนึ่งแต้มเดี๋ยวผมจะลองตกกลางคืนด้วยนะลองเฝ้าสักประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม นะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ ทุกคนเดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีตัวเข้ามากินหรือเปล่ากลางคืนนะครับปลากายกลางคืนก็กินนะครับ ผมจะบอกว่ากลางคืนก็กินนะปลากายแล้วตัวกลางคืนอ่ะ มันเงียบแล้วก็มันไม่มีแสงพวกปลากายมันหากินกลางคืนนะครับ ตามันจะเป็นสีแดงนะ เวลาส่องในน้ำอ่ะนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวลุ้นกันครับผมเป็นยังไง